ครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปวิดีโอที่ทางผมนำมาฝากเพื่อนๆ จะเป็นเส้นทางการเดินทางไปวัดเจดีย์นะครับ ซึ่ง จะมีเพื่อนๆนะครับที่ อยู่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ รวมทั้งพี่น้องจากภาคอีสานภาคเหนือ ซึ่งการเดินทางมาวัดเจดีย์นะครับก็ปัจจุบันเส้นทางค่อนข้างสะดวกแล้วนะครับ บางท่านอาจจะนั่ง รถโดยสาร ถ้ากรณีรถโดยสารอาจจะไม่สะดวกนะครับ แต่ ถ้าลงเครื่องที่สนามบินนะครับ ก็จะมีรถตู้นะครับ เราสามารถ ติดต่อสอบถามได้ คือมีรถโดยสารที่วิ่งนะครับ วิ่งเส้นทางที่จะมาวัดเจดีย์ค่อนข้างมาก แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเหมานะครับ หรือจะนั่งแท็กซี่มานะครับ เส้นทาง ที่เดินทางก็ค่อนข้างสะดวก อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีเพื่อนๆสนใจและสอบถามกันก็คือ เรื่องประทัดนะครับ ประทัดที่ขาย ระหว่างเส้นทางเข้าวัดเจดีย์มีค่อนข้างมากนะครับ หลายๆท่านอยากทราบในส่วนของเรื่องราคา สำหรับราคาเองบางครั้งอาจจะต้องสอบถาม ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ เพราะว่า ราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เนื่องจากว่า ผู้คนเดินทางมาวัดเจดีย์ค่อนข้างมากนะครับ ทำให้ มีร้านค้านะครับ มีร้านค้าระหว่างเส้นทาง ถ้าเพื่อนๆสังเกตวิดีโอที่ทาง ผมได้ถ่ายให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็ จะมีร้านค้าอยู่เป็นระยะเลยนะครับ ก็จะมีใน ขายในส่วนของประทัดนะครับ ในส่วนของ สิ่งของที่จะนำมาแก้บนไอ้ไข่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นไก่นะครับ น้ำแดงประทัด ชุดเสื้อผ้านะครับ ก็สำหรับท่านที่จะเดินทางมาก็ไม่ต้องกังวลในจุดนี้นะครับ คือ หาซื้อได้ง่ายเลยล่ะครับ เพราะว่า มีวาง นะครับ เปิดร้านค้านะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็มาเปิด ร้านเพื่อจำหน่ายนะครับ สิ่งของ ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็ ค่อยเดินทางมาแล้วหาทีเดียวก็ได้ แต่บางท่านที่ไม่ได้เดินทางมานะครับ รู้สึกว่าจะมีบางคนเนาะ ก็อาจจะเป็น คนในพื้นที่นะครับ พี่น้องในพื้นที่อาจจะเปิดเพจหรือ รับจุดนะครับ รับจุดประทัดแก้บน โดยเราต้องโอนเงินก่อน ตรงจุดนี้ก็ ขอให้พิจารณากันเป็น รายๆไปนะครับ ทางผมเองก็ไม่เคยสอบถามในจุดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ถึง วัดเจดีย์แล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไป คือวัดเจดีย์เองนะครับ ทางผมเองเคยเดินทางไปตั้งแต่ในช่วงที่ ยังไม่เจริญขนาดนี้นะครับ สมัยก่อน ก็ผู้คนอาจจะยังรู้จักไม่มากนักนะครับ แต่ปัจจุบันคือไม่ว่าพี่น้องชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับ เดินทางมาในแต่ละวันนี้ค่อนข้างมาก มีการก่อสร้างนะครับ มีการแก้บน รวมทั้งการสร้างวัตถุมงคล ออกมานะครับ เพื่อ ใช้ในการบูรณะนะครับ ในการก่อสร้าง วิหารต่างๆ ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ลองดูนะครับ ลอง เดินทางมาที่วัดเจดีย์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอทำในส่วนของเส้นทางนะครับ ที่เราเดินทางเข้า วัดเจดีย์นะครับ ก็มันเจริญแล้วนะครับ คือเส้นทางค่อนข้างจะสะดวกสบายแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางนะครับ ก็ ศึกษาเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ ก็จะมี ให้เราติดต่อในส่วนของรถตู้นะครับ หรือรถโดยสารเข้ามาถึงวัดได้เลยนะครับ